มาแล้วครับ มาแล้วก็ถอยหลังไป มาเดินหน้าไปอีกครับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังไป โอเคยกลง ยกให้สุดเลยเหยียบคันเร่ง อีกครับอีก โอเคเอาลงครับลง ดันยาวๆเลยครับอ่านะ ชีบเลย เอาอีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่ง กดแรงๆเลยกดเต็มๆเลยอ่านั่นแหละครับ ไม่ต้องไปนั่นมัน อ่าลง ลงก็ดันเต็มๆเลยครับดันเต็มๆเลย นั่นแหละครับอืมอย่างนั้นเลย โอเคเอานะอันนี้ลงครับเอาหางเอา ผานลง โอเคครับเสร็จแล้วครับวันนี้เราอยู่ที่บ้าน น้ำรอบ บ้านอะไรครับนี่
บ้านน้ำรอบ
บ้านน้ำรอบ ตำบล
ตำบลน้ำรอบ
น้ำรอบอำเภอลานสัก นะครับตอนนี้ เรามาติดตั้งเมื่อวานนี้เราติดตั้งสี่สิบแรงที่อู่วันนี้เรามา ติดตั้ง สี่สิบเจ็ดแรงนะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ของหน้าอะไรครับเนี่ย
อบตประยุทธ์
อบตประยุทธ์นะครับกับเจ สุพนี ใช่ไหมฮะโอเคเนาะตามนั้น อ่าสี่สิบเจ็ดแรงทรงนี้เขาเรียกว่าทรงสูงครับทรงสูงก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ข้อมูลหลักๆเนี่ยฮะที่เรา จะอธิบายก็ยังมีตีนเพจพวกนี้ เราก็จะยึดประมาณนี้ให้นะฮะเพื่อนๆก็ ดูและก็ทำตามได้นะครับ เหล็กกล่องเราสามนิ้วหกมิลนะฮะต้องหกมิลเท่านั้น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ก็คือต้องยึดหลังคานะยึดหลังคาให้ แล้วแขนก็จะเป็นทรงแขน A นะฮะ เป็น A มีตัวคาดเพื่อ ซับแรงกดแล้วก็ให้มันช่วยดันที่เสาหลังนะครับ มาดูด้านหน้าด้านหน้าก็จะเป็นสปริงปลด แบบง่ายๆตะขอสลิงสลิงยาวหกเมตรลองปลดให้ดูหน่อยครับ ดึงไว้เลยครับดึงหนึ่ง สอง สามอ่าเนี่ยก็จะปลด อย่างเงี้ยตีกลับแล้วก็ปล่อย ปล่อยเลยครับอ่าประมาณนั้น ปอนอันนี้ยังไม่ตั้งเลยนะปอน เบอร์ยี่สิบสี่นะครับนี่มากับน้องปอน สองคนสุริยาก็อยู่อู่เนี่ยนี่หลักการของข้างหน้าก็ง่ายๆนะเราใช้เหล็กรางสามนิ้วนะฮะ สามนิ้วเชื่อมประกบด้านข้างให้ความแข็งแรง นะครับ เราหักคอที่เราหักคอก็เพื่อให้มันถึงพื้นไวๆหรือสามารถที่จะ เก็บวัตถุดิบมันอ้อยยูคาได้ไวนะครับโดยไม่ต้องชักยาวถ้าชักยาวแล้วจะทำให้การรับน้ำหนักได้ไม่ดีนะครับ ก็ยาวมาถึงจน ตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องหนาหกมิลนะฮะเหล็กกล่องสี่นิ้วต้องหนาหกมิลนะฮะก็ยึดด้วยน็อต เบอร์สามสิบ จำนวนห้าตัวนะฮะ สายสลิงยาวหกเมตรเราก็เอาไว้ในปอกอย่างดีนะครับไม่ต้องไปถอดหัวเสร็จ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านข้างเราก็ทำการพับเก็บมุมนะฮะเพิ่มความแข็งแรงตรงมุม สามเหลี่ยมให้นะครับ มุมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ กระบอกเราเป็นกระบอก บี เอ็ม นะฮะ บี เอ็ม บี เอ็ม จะเป็นแกนใหญ่เลยให้ใหญ่เลย อาจจะระบีได้ หนึ่งจุด สอง จุดนะครับ ข้างบนก็อาจจะระบีได้อีก นะฮะแล้วก็ตามด้วยการยึด หูหลังคาให้นะครับ เพจแยกน้ำมันของ สี่สิบเจ็ด แรงจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมหน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ของศูนย์ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละ ถ้าสั่งอู่ช่างภูมิก็ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย สายไฮดรอลิกก็ให้สองชั้น สองชั้นก็จะมีความทนทานเรื่องความร้อนนะฮะ แล้วก็แรงดัน pressure ของน้ำมันนะครับ ข้างบนก็ตามมาด้วยเป็น control Hydropack นะฮะสายสลิง สายสลิงเราจะ ม้วนไว้บนหลังคานะตอนที่เราพับเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับให้อย่างดี ก็มีโลโก้ Bmt นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปนั่งดูข้างบนหน้าตาจะเป็นยังไง นะฮะ พอเรามานั่งดูข้างบนก็จะมี ความโล่งหูโล่งตาซ้ายขวาเราก็คือมันจะโล่งหูโล่งตานะไม่มีกระบอก ตรงนี้ให้บังตานะฮะ control เราก็เป็น Hydropack นะ Hydropack สามสิบแปดลิตร นะครับดันเข้าออกง่ายๆอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามปล่อยนะครับหลักการง่ายๆแค่นี้นะฮะ อ่า นะครับวันนี้เราจะ คุยถึงเรื่องหนึ่ง นะครับเมื่อวานก่อนที่เขาบอกว่าไม่ห่วงวิชา น้องๆท่านใดนะฮะที่เราที่สนใจนะครับหรือช่างท่านใดที่สนใจทำ ของ อู บี เอ็ม นะฮะก๊อปได้เลย แล้วก็ไม่หวง อุปกรณ์อะไรที่ขาดเพจแยกน้ำมันสายไฮดรอลิก control ก็ปรึกษาเราได้นะใช้กระบอกแบบไหนยังไงแบบไหนก็ ปรึกษาเราได้เราส่งให้ได้ด้วยนะครับ นี่เอกลักษณ์ของเราเอกลักษณ์เราก็มี ยึดหูแขน A เปิดตะแกรงหน้าได้นะฮะกระบอก บี เอ็ม และที่สำคัญก็คือสามารถก๊อปได้ ไม่หวงวิชา นะครับไม่มีลิขสิทธิ์ ครับวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย ก็มากับน้องปอน เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับ อ่ะ ลืมไปว่ามีผ้ามาด้วยนะฮะ ผ้าเมตรห้าสิบคูณสองเมตรในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท ถ้าสามสิบผืนก็เหลือร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ของคุณเจริญรัตน์หมอดี หรือร้านเจริญรัตน์ ลองลองเข้าไปดู เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำรอบ ครับ ตำบลน้ำรอบ ลานสัก อุทัยธานีครับผม